สเปค Xiaomi Mi สิบ i ใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ ให้จอสุดเลื่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล คาดเปิดราคาเริ่มต้นไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สเปค Xiaomi Mi สิบ i ใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ ให้จอสุดเลื่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล คาดเปิดราคาเริ่มต้นไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi สิบ ที Lite ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Mi สิบ Series อีกด้วยครับ โดยจะใช้ชื่อว่า Xiaomi Mi สิบ i ครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi Mi สิบ i มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่แรงกว่า Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ที่ใช้ในปัจจุบันด้วยครับ มีหน้าจอแบบเจาะรูพร้อมค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ส่วนด้านการถ่ายภาพนั้นให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเรื่องของราคาวางจำหน่ายเผยออกมานะครับ โดยคาดว่าน่าจะมีราคาใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi Note เก้า Pro ห้า จี ที่เปิดราคาขายที่ประเทศจีนเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ